ฮาวก็โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจะเปิดคลิปมาเลยเนี่ย ก็ขออนุสบัติที่ให้ตื่นมาดูคลิปผมเลยครับวันนี้พบดิเชื่อนะครับใน map Roblox หน้าของ Dungeon RNG ครับผมเป็น map แนวอ่าสุ่มดาบนะครับสุ่มอาวุธ roll เป็น RNG นะครับแล้วเราก็เอาดาบของเราครับไปลง dungeon คุณผู้ชมซึ่งยิ่งดาบเราเทพเท่าไหร่เราก็ยิ่งแกร่งขึ้นเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคือผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับอาจจะเข้าได้มาแป๊บเดียวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวอาจจะแบบ เคยเข้าเกมนี้มาก่อนนานแล้วมั้งแต่แบบ มันมันสุ่มให้รัวๆแล้วผมก็แบบได้ของดีมากเร็วเกิน คืออธิบายไม่ทันแล้วก็นี่อะไรไม่รู้คุณผู้ชม <coughs> อ่ะละมาขออธิบายก่อนอ่ะช้าๆคุณผู้ชมมาก็คือเป็นแนว RNG นะครับผม โดยเราเข้ามานะครับเราจะแบบมีอาวุธดาบเริ่มต้นดาบ <laughs> ดาบไม้คุณผู้ชม ซึ่งนี่ก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับว่ามีโอกาสได้เท่าไหร่คืออย่างเช่นหนึ่งในสองอย่างเงี้ยชม ส่วน RNG ก็เป็นแนวแบบอะไรนะ แนวแบบ <coughs> สุ่มของอย่างนี้ผู้ชมสุ่มของอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแต่ละดาบนะครับ ก็จะมีบอกว่าอะไรนะมี damage เท่าไหร่ให้เลือดเท่าไหร่นะครับ เป็นประเภทเป็น tier อะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นล็อกอยู่ อ๋อเป็นล็อกนะครับ <coughs> ล็อกของไม่หายเนาะ แล้วก็ อันนี้ประวัติการ roll นะครับผู้ชมอ่านี่จะเป็นคลังซ้อนนะครับ ส่วนล่างนะครับก็จะเป็นที่ roll แล้วครับ เรา roll มา อันนี้นี่เป็นอีเวนต์นะครับผู้ชมมันเลยแบบว่า <laughs> roll ได้เร็วขนาดนี้เนาะ roll ได้เร็วมากอีเวนต์ <coughs> มี auto roll ฟรีนะครับผม แล้วก็ตรงมุมซ้ายครับจะมีเลือดเรานะครับ ซึ่งเลือดก็จะขึ้นอยู่กับดาบครับยิ่งดาบเราโหดลิงก็แล้วก็เลือดเยอะนะครับ damage ก็เยอะนะผู้ชม มี teleport นะครับ ไปเล่น dungeon ด่านต่างๆครับผม มี auto attack นะครับ ซึ่งตีฟรีตีแบบ auto นะครับไปเจอมอน อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะผู้ชมเพราะยังผมไม่รู้นะครับ <coughs> แล้วก็มี shop นะครับผม นี่ซื้อของ มี potion นะครับ เป็นน้ำยาเนาะ อันนี้เป็นน้ำยาการ roll เร็วขึ้น อ่ะใช้ใช้ไปเลย อ๋อใช้ไปเลย ใช้ไปเร็วเร็วขึ้น แล้วก็ PVP ด้วยคุณผู้ชม damn <coughs> น่าแข่งกันแหละคุณผู้ชมใครมีดาบดีกว่า ประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็มี index ด้วยคุณผู้ชมเราสามารถดูได้นะครับว่าเกมนี้นะครับมีดาบอะไรบ้างคุณผู้ชมโอ้โห แล้วก็มีขั้นพัฒนาเลยครับ จาก normal เป็น shiny shiny เป็น rainbow rainbow เป็น void void เป็น void เป็น ultra ultra เป็น cosmic cosmic นะครับ แล้วแบบเลื่อนดูได้ว่าดาบ แต่อันไหนหายากบ้างคุณผู้ชมก็แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห ดาบเยอะเกินคุณผู้ชม <coughs> แล้วก็ข้างล่างนะครับมันจะเป็น buff ที่มีบอกครับว่าเรามี buff อะไรบ้างครับปลดล็อกอะไรแล้วคุณผู้ชม อ่า <coughs> อันนี้เป็นฟ้าเนาะอันนี้เลเวลข้างล่างนะคุณผู้ชม เป็นเลเวลตัวละครครับ อ่ะ มี daily reward นิดหน่อยอ่ะรับหน่อยกันอ่ะรับแล้ว <coughs> ประมาณนี้ผู้ชมวิธีแบบพอเข้ามาครับ ถามว่าเราทำไงต่อผู้ชมนอกจากสุ่มดาบแล้วก็ทำการ <coughs> ขออภัยผู้ชมไอเยอะชิ้นนี้จะมาไอเยอะเฉยเลยผู้ชมฮะหนึ่งสามสามหมื่นสามพัน damn นี่เราไปลง dungeon เนี่ยผู้ชมนี่ จะมี dungeon นะครับนี่ก็จะมีบอกว่า อันนี้ dungeon หนึ่งนะ พลังเท่าไหร่ถึงจะสามารถพอสู้ได้ผู้ชมรางวัลที่ได้นะครับก็จะแบบพวก quest น้ำยาเนาะอ่ะลองเข้าไปสู้ก่อน เพราะผมตอนนี้ผมเก่งมากแล้วผู้ชม ไหนสิ อ่ะเราต้องเดินไหมเนี่ย เออ map มันอย่างนี้เหรอแบบ เราก็เปิด เอ เอฟ เค แล้วให้มันมาตีเราเราตีมันอย่างนี้ผู้ชมโห <coughs> map ใส่ เอ เอฟ เค ชั้นดีเลยนะผู้ชม แล้วเหมือนจะเป็น wave ด้วยนะครับ ตอนนี้หนึ่งทับห้าแล้ว ชั้นที่หนึ่งทับห้า อืมโอเคสองหมื่นสามดาบอู้หนึ่งหนึ่งหมื่นโอ้แต่ดาบผมดีกว่านี้ ดาบผมเท่าไหร่อะหนึ่งในสองสามหมื่นสามกับหนึ่งในสองหมื่นห้าผู้ชม แล้วเหมือนเราถือได้สองมือเนี่ยครับผมดาบเราสามารถถือได้สองมือเนาะ เจ๋งเพราะเราเหมือนไม่รีเลือดตายเออ จบได้อะไรบ้าง <coughs> ได้ potion แล้วก็ได้ ได้อะไรของมันเยอะเกินผู้ชมผมไม่รู้ได้อะไร ไอ้ยา โหเร็ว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 เกินมี setting ไหมตั้งค่าอ่าตั้งค่า อ่า night mode อ๋อมีตอนคืนด้วยผู้ชมอู้มี night mode โอเคเปิดนี่ก่อนดีกว่า อืม เอาเป็นว่านี่ก่อนผู้ชมอ่ะ <coughs> แล้วเมื่อเราเคลียร์นะครับเราก็จะปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆผู้ชมเป็นยันชั้นไปด้วยนะครับประมาณนี้ครับผมแบบนี้เออถือว่าดีอยู่ ได้นี่อะไรมี เอ เอฟ เค area อ๋อโอเค free heart ด้วย damn อะไรฟรีเหรอ <coughs> เมื่อฝากหัวใจต้องรออีกสามสิบนาทีจะได้อีกรอบนึงอ๋อเหมือนได้เป็น quest ที่อย่างผู้ชม ใช่ไหมอ๋อใน potion เพิ่ม เอ็กซ์ พี แล้วก็เป็นเวลาห้านาทีครับผม rainbow อ่าและ blacksmith คืออะไร blacksmith คือการครับอ๋อไออุปกรณ์ต่างๆผู้ชมโอเค แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะชั้นอื่นเราต้องปลดล็อกชั้นก่อนเนาะ มีสกรีนด้วย โอเค อ่ะ craft มาก่อนนะผู้ชมมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้เพิ่ม luck หนึ่งนะครับใช้ดาบ ก็คือเราดาบพวกนี้นะครับที่สุ่มได้นะครับมา ทำเป็นอุปกรณ์สวมใส่ของเราครับเป็น accessory แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่ออุปกรณ์เหมือนกันผู้ชมมา <coughs> อะไรวะใครได้อะไรวะ damn หนึ่งใน หนึ่งในอ่า เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งในหนึ่งร้อยสิบหกล้านล้านผู้ชม เออเจริญ <coughs> เอาละเพิ่งมาฉาบครับคุณผู้ชมอ่ะอันนี้นะครับ Devil ทู นะครับไอ อะไรนะฟันของปีศาจคุณผู้ชมเพิ่ม luck หนึ่งครับอ่ะ craft มาใส่เลย อันนี้อะไรอ่ะ อู้ craft ได้ไหม อ๋อ <coughs> ชิป อ๋อต้องก็คือเหมือนว่าแต่ละชิ้นส่วนนะครับเราจะต้องปลดล็อก dungeon ของผู้ชมอันนี้ผม craft มาแรกได้เพราะผมเคลียร์ dungeon แต่แรกแล้วเนาะดันที่สองผมก็ถ้าอยากได้ชิ้นที่สองก็ต้องเคลียร์ดันที่สองคุณผู้ชม ไปเคลียร์ดัน ไปชิวๆ <coughs> สบายนะตอนนี้ฉันยังสบายอยู่ เพิ่ม luck สักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมเพิ่มความโชคดีหน่อยเผื่อเราจะได้ดีๆแบบเขาบ้าง <coughs> โอ้ยขอแพ้ไปครับ อืม เหมือนว่าถ้าเรา roll ครบพันครั้งจะได้ fast roll เลยคุณผู้ชม roll เร็วมากๆ <coughs> โอ้ย เอ๊ะมันจะตายก่อนยังไม่ตาย ก็ไม่อยากเลยนะ เรียบร้อยคุณผู้ชมเคลียร์ดันสองแล้ว หุ้ยหนึ่งในสองแสนแดม โหหนึ่งในสองแสน บวกเท่าไหร่เนี่ยบวกเลือดแสนกว่า เอะเอะ เฮ้อ หนึ่งในล้านเจ็ดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคือแบบใส่น้ำยาคือดวงดีเลยอะโอเคมีแหละ <coughs> เย่ ใช้ไปเลย <coughs> โอ้โหเดี๋ยวนะได้อาร์สไตก่อน หนึ่งในเจ็ดล้านห้าคุณผู้ชม damage ดี พี เอส นะครับสามล้านต่อหนึ่งครั้งเลือดห้าล้านคุณผู้ชมใช้ normal ปกติเนาะโอเค โคตรดวงดีดวงดีเกินอันนี้อะไรเนี่ย ตกป่า หยุดหยุดก่อนได้ไหม โอเคหยุดก่อนคุณผู้ชม เอาคำนี้แล้วเนาะ <coughs> คำมาเพิ่มรัก ใส่โอ้ใส่ได้สองชิ้นเลยเหรออ๋อใส่ได้ทีละชิ้นเนาะครับโอเค หนึ่งใน หนึ่งในหกร้อยหกหกกลายเป็นหายากเลยละ เวรกรรม <coughs> ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ก็ได้ อืมอืม ง่ายจัดแล้วคือแบบจู่ๆผมก็ได้ขนาดนี้เลยโอเค เทียนนอนสามเลยคุณผู้ชมมาเร็วไปเร็วดิ นี่แน่ ฉันตีครั้งละสามล้านนะเฟ้ยอืม จะได้ฟาโลได้ด้วยคุณผู้ชม <coughs> พวกนายนะ ชนะฉันไม่ได้หรอกเอือ แย่ได้ฟาโลคุณผู้ชม ฟาโลคือยังไงอะ มันต่างกับ อ๋อมันก็โลเร็วขึ้นแหละ ผมว่ามันโลเร็วขึ้นคุณผู้ชม อืม นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่คือมันเหมือนบอกว่าให้เราไปตั้งค่านะครับเพื่อให้แบบว่าเราจะ เอาขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับผู้ชมอ่าแต่เอาทั้งหมดนี่แหละเอาไปอัพซื้อของ <coughs> yeah ใช้น้ำยาไป Blacksmith อ๋อต้องด่านสี่โอเค อันไหนๆก็ลองมาแล้วผู้ชมลอง พี วี พี ที่ผมอยากรู้ว่า พี วี พี เนี่ยสองหมื่นสี่ <coughs> อ๋อเจอกับตัวเขา อ๋อมันเป็นดันคุณผู้ชมแบบว่า พี วี พี เป็นดันเป็นดันไปเรื่อยนะครับผู้ชมอ๋องี้เอง <coughs> เฮ้ยสามหมื่น เป็นดันเป็นดันนะครับเป็นตัวละครเขานะครับตัวละครคนคนนั้นแล้วก็เป็นดันสู้อย่างนี้ไม่ได้คุณผู้ชม ถ้าวุธเราไม่พอเก่งพอเราก็สู้ไม่ไหวนะครับแต่ผมไหวละ <coughs> ชนะขาดเนี่ยล่ะ เพราะฉันมีเจ็ดเจ็ดล้านห้าเรียบร้อย ได้อะไรบ้างเนี่ย ได้ quest ด้วยโอ้ roll speed เพิ่มอัตราการ roll นะครับก็จะมี quest ด้วยคุณผู้ชมเราสามารถรับ quest ได้นะครับ รับแล้วก็ได้ buff นะครับคุณผู้ชมอันนี้ roll เร็วขึ้นโอเค เร็วเกินคุณผู้ชมผมไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องแล้วว่าอะไรมาบ้างเนี่ยมันเร็วมากเลย <coughs> อ๋อนี่ เอ เอฟ เค area เนาะยืน เอ เอฟ เค เฉย อืมดูดีคุณผู้ชม You can heal ซ่อนได้แล้วเหรอ อ๋อ ก็คือซ่อนกูอะซ่อนนั่นแหละครับคุณผู้ชม <coughs> Popular Field เอาว่าไม่เป็นไรคุณผู้ชม เอานี้แหละ สกรีน ฮะ งง อะไรเป็นอะไรแล้วผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะคุณผู้ชม แดมราคาชัยนี่ โอ้ ตอนแรกมันเท่าไหร่เนี่ย ตอนแรกร้อยหนึ่งกลายเป็นหมื่นหนึ่งก็คูณร้อยคุณผู้ชม ใช่ไหม เออ คูณร้อยคุณผู้ชม เออ <coughs> ได้อยู่ ได้เหล็ก ได้ใช้นี่โล ได้ที่รัก ไป เคลียร์ไปเลยคุณผู้ชมผมอะ <coughs> สกรีนทองด้วย นี่นะ แล้วดวงก็หายไปเลยคุณผู้ชม แล้วดวงก็หมดไปเลย ลักก็หายไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งเล่นหนึ่งเจ็ดล้านห้าปุ๊บคือไปเลยคุณผู้ชม คือ map น่าจะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม map map นี้นะครับ แต่ก็น่าจะเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ ผมปลดล็อกอะไรบ้างเนี่ย <coughs> ผมปลดล็อกไปเยอะอยู่คุณผู้ชมแต่บางอันนั้นยังไม่ได้เลย index บางอันนั้นยังไม่ได้ อ้าว โอ้ dummy โอ้ reward โห ใช้ใช้ให้หมดไปเถอะ มึงมีสี่แสนโอ้ย ใช้ใช้ไปเลยคุณผู้ชม เพราะว่า ยังไงเราก็ต้องใช้ ไป ได้เหล็ก ได้ potion มา บวก luck บวกอะไรไปคุณผู้ชม โอ้ อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เฮ้ย หนึ่งหนึ่งสี่หมื่น rainbow อ๋อ คัน rainbow แดง นี่ดิน rainbow ชิ้นแรก <coughs> ตอนนี้ผมเริ่มอยากได้อันที่มันแบบใหม่กว่าแล้วผมอยากได้แบบหนึ่งมากกว่าหนึ่งเจ็ดล้านแล้ว อ่า อือฮึ เพิ่ม luck อ่ะ บวก luck มา <coughs> ว้าว โอ้ย หนึ่งจุดห้า อันใหม่ ว้าว เสียงเอฟเฟกต์ยังว้าวเลย โอเค เรียบร้อย ไหนดูสิ blacksmith ครับได้ยังได้แล้ว ใส่มา เพิ่ม luck สอง อันเนี้ย อันนี้ยังไม่ได้คุณผู้ชม ต้องเคลียร์ดันหกก่อน โอเค <coughs> อันนี้ฟันได้ไหม ไม่ได้ โดยรวมก็ประมาณนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวเล่นสักหน่อยเราค่อยอันนะเนาะ เล่นสักหน่อยเราก็จบคลิปกันดีกว่า ให้คุณผู้ชมได้ลองไปเล่นนะครับ นี่ตีไป แต่หลังเริ่มละ หลังๆเริ่มแบบเริ่มไม่ได้ของใหม่ละ แล้วมันได้ของซ้ำไปเดิมคุณผู้ชมของซ้ำไปเดิมผมเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย นอกจาก เอาไปประดับเล่น อุ้ยหมื่นห้าอันใหม่ อู้หนึ่งในสามล้านสองโอ้ my god เรื่องเสียงเอฟเฟกต์แบบโอ้ my god มากคุณผู้ชม โอ้โห shiny ด้วย ไม่ใช่แบบธรรมดาแต่เป็น shiny อะไรครับเนี่ย เวอร์จริงคุณผู้ชม เล่นหนึ่งด่านสิบก่อนแล้วกันเนาะ อืม ร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โลเร็วมากคุณผู้ชม อืมฟันไปตีไปผู้ชมตีไป อืม ว้าวของใหม่ ไม่ก็ของหลักพันขึ้นผู้ชมว้าว เรื่องสองแล้วเอ้ย อันนี้ให้อะไรผู้ชมให้อ๋อ ไอ potion มาเนาะ <coughs> ใช้ไป potion same อ๋อมันเหมือนกัน โอเค ดูซี blacksmith ยัง craft ไม่ได้เหรอ <coughs> อันนี้เหมือนแบบต้องไปหาของให้ครบก่อนคุณผู้ชมถึงจะ craft ได้ โอเค อันนี้อะไรอะ Flame Blade อ๋อรวมดาบผู้ชมเออนี่ไงรวมดาบมาละ <coughs> อันนี้ก็เป็น shiny เนาะ นี่คุณผู้ชม กลายเป็นขาบดาบ shiny ดาบอะไรหมดแล้วเออนี่ไงสะสมมาเป็นดาบ shiny คุณผู้ชมเออ นี่แหละ เอาแบบนี้แหละคุณผู้ชม ตกปลา อะไรคือเออว่าแต่ตกปลานี่อะไรเดี๋ยวหยุดโลก่อนได้ไหมเออ fishing auto อ๋อ auto คือ Robux คุณผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ รอเวลาเหรอก็คือเราตกหนึ่งครั้งเราจะได้อะไรอ่ะ now หรอได้อะไรวะ แปลก <coughs> โอ้ย เออว่าตกปลาน่าจะได้อะไรสักอย่างคุณผู้ชมแต่ผมไม่รู้นะว่ามันได้อะไรโอเค <coughs> ก็สำหรับแบบนี้นะครับสำหรับ Dungeon อาร์ เอ็น จี ก็คงมีมาในนี้นะครับคุณผู้ชมคือแบบมันเริ่มมาผมก็มั่วซั่วเลยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดคุณผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามกดดิ่งครับไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเราผมใครอยากผมทำเกมอื่นหรือใครผมทำแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอยากผมปรับปรุงตรงไหนก็สามารถบอกกันมาได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับ See you again next time every day ครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับ